ครับ สวัสดีครับ คอกีฬาต้องช่อง Papong Na เลยครับ วันนี้ก็จะมีโปรแกรมฟุตบอลวีโว่ไทยลีก แล้วก็พรีเมียร์ลีก แล้วก็ผลการแข่งขันเมื่อวานนะครับ ก็ไปสรุปผลเมื่อวานก่อนครับ ก็มีด้วยกันสองคู่ครับ ราชบุรีครับ ก็เอาชนะสิงห์เชียงรายครับ 3-0 นะครับนะ และอีกคู่ครับ อุทัยธานีเสมอกับสุโขทัยครับ 0-0 ครับ เจ้าครับนะ ต่อไปก็ไปฟุตบอลวีโว่ไทยลีกนะครับ มีกันสามคู่ครับ คู่ 18 นาฬิกาครับ การท่าเรือ FC ครับ จะเปิดบ้านเจอกับบีจีปทุมนะครับนะ ถ่ายทอดสดทาง PPTV ช่อง 36 เลยนะครับ ส่วนคู่ 19 นาฬิกาครับ BC เทโรนะครับ จะเปิดบ้านเจอกับตราดนะครับนะ นี่ครับ แล้วก็คู่สุดท้ายครับ 20 นาฬิกาครับ นครปฐมเขาจะเปิดบ้านเจอกับชลบุรี FC ครับ หรือว่าฉลามชลนะครับนะ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ครับ ต่อไปก็ไปที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ มีกันประมาณห้าคู่ครับ เริ่มต้นที่คู่ 4 ทุ่มนะครับ ไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ จะเปิดไฮเบอรี่เจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันหรือว่าหมาป่านะครับ แล้วก็คู่ต่อไปนะครับ เบรนท์ฟอร์ดครับ หรือว่าต่อพิฆาตครับ จะเปิดบ้านเจอกับช่างทำหมวกครับ หรือว่าลูตันทาวน์นะครับ แล้วก็คู่สุดท้าย 4 ทุ่มนะครับ เบิร์นลีย์ครับ หรือว่าเหล้าองุ่นครับ จะเปิดบ้านเจอกับดาบคู่ครับ หรือว่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับนะ แล้วก็คู่เที่ยงคืนครึ่งครับ เจ้าป่าครับนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ จะเปิดซิตี้กราวด์ครับ เจอกับทอฟฟี่ครับ เอเวอร์ตันครับ แล้วก็คู่สุดท้ายครับ บิ๊กแมตช์ครับ ตี 3 นะครับเนาะ สาลิกาดงครับ นิวคาสเซิลครับ จะเปิดเซนต์เจมส์ปาร์คเจอกับแมนยูครับ นี่ครับ เพิ่งเสมอกับกาลาตาซารายมานะครับ นำ 3-1 เสมอ 3-3 ครับ ต้องไปลุ้นกันนัดสุดท้ายเลยนะครับ หวานเจี๊ยบเลยครับ ต้องชนะบาเยิร์นมิวนิก แล้วก็ลุ้นให้กาลาตาซารายเสมอกับโคเปนเฮเกนครับ เหมือนกับหนังชีวิตเลยนะครับนะ โอเคนะครับ ตามนี้เลยนะครับนะ นี่ครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ แจ๋ว